ครับ สวัสดีครับ เอ่อเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเอ่อมีใน Shopee นะครับเขามีระบบ ให้ยืมเงินนะครับ เดี๋ยวผมมาทดสอบกัน ครับ พอเข้าหน้าแรกมานะครับ เสียงออกบอกว่า นี่ครับ นี่คือหน้าเอ่อพอเราเข้าหน้าแรกมาเราให้ให้กดตรงฉันนะครับ ข้าง ล่างขวามือนะครับ พอกดมา เลื่อนลงมาเลยครับ เนี่ยครับ มันจะมี S Easy Cash เนี่ยครับ ให้เราคลิกเข้าไปเลย ตัวนี้คือเขาน่าน่าจะเพิ่งอัพใหม่นะ ผมก็เพิ่งเห็นเหมือนกัน นะครับ เดี๋ยวลองเลยครับ แล้วก็กดสมัครขอสินเชื่อ นะครับ มีให้เลือกระยะเวลาผ่อนเราจะผ่อนกี่เดือน สำหรับช่องทางโอน เขาจะโอนไปที่ Shop Shopee Pay นะครับ คือกระเป๋าเงินของเรา เดี๋ยวผมลองขอสินเชื่อเลย ปึ๊บ แล้วก็ลงนาม แล้วก็รอรหัสยืนยัน มาแล้วครับ หกศูนย์สี่ ศูนย์หกห้า พอเราใส่รหัส ไปแล้วก็กดต่อไป เนี่ยครับ เสร็จแล้วครับ แค่นี้แหละครับ ง่ายๆ ลองไปทำดูนะครับ เดี๋ยวเช็คก่อนว่าเงินเข้าไหม รีก่อนนะครับ เนี่ยครับ เงินจะเข้ากระเป๋าสองหมื่นเลย โอ้โหง่ายมาก <laughs> คือระบบใหม่ คือกู้ได้ง่ายมากไม่ถึงห้านาที เนี่ยครับ ประวัติ คือเงินจะเข้ากระเป๋าเราเลยสองหมื่น แล้วเราสามารถโอนโอนโอนออกได้ด้วยนะครับ ในเมนูโอนเนี่ย แล้วเราก็เลือก ไปบัญชีธนาคารแล้วก็ถอนได้เลย ครับผมลองไปทำดูนะครับ ขอบคุณครับ